ธนบัตรราคาหลักพันนะครับ มีโอกาสพบเจอได้จริงๆ อาจจะไม่มีอยู่ในตำราในคู่มือนะครับ แต่ว่ามีอยู่ในชีวิตจริงนะครับ บางท่านอาจจะงงนะครับ เอ๊ะ คลิปนี้มันจะนำเสนออะไรนะครับ ผมให้ดูข้อมูลในหนังสือก่อนนะครับ คือธนบัตรที่มีราคาแบบที่นักสะสมต้องการนะครับ ส่วนใหญ่แล้วหลักๆแล้วก็จะเป็นพวกธนบัตรตัวอย่างแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือธนบัตรที่มีในคู่มือในหนังสือนะครับ เป็นธนบัตรที่หลายๆท่านคิดว่าเป็นแบบปกติทั่วไปแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ธนบัตรรุ่นตัวอย่างนะครับ แบบนี้ซื้อขายกันหลักพันนะครับ นะอันนี้คือธนบัตรตัวอย่างนะครับ สามารถพบเจอได้ในธนบัตรหลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่านะครับ ก็จะมีธนบัตรที่มีตัวอักษรเขียนว่าตัวอย่างตัวอย่างนะครับ แบบนี้มีราคานะครับ แต่ว่าอาจจะพบเจอกันในระบบหมุนเวียนค่อนข้างจะน้อยนะครับ เคยเคยมีพบเจอแล้วก็ส่งมาขายก็มีนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นธนบัตรตัวอย่างใน ในรุ่นต่างๆนะครับ สามารถพบเจอได้ในธนบัตรแทบทุกรุ่นนะครับ อันนี้คือธนบัตรตัวอย่างนะครับ แล้วก็นอกจากธนบัตรตัวอย่างแล้วในหนังสือคู่มือต่างๆ ก็จะมีธนบัตรในกลุ่มเลขสวยแบบนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ในหมวดเลขตองเลขแบบเลขสวยๆนะครับ แบบนี้ก็เล่นกันหลักพันถึงหลักหมื่นบาทนะครับ นะไม่ใช่ธนบัตรทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ ธนบัตรเลขสวยเลขเจ็ดหมดทุกตัวเลขเก้าหมดทุกตัวนะครับ อันนี้เป็นธนบัตรในคู่มือในหนังสือนะครับ ก็อาจจะหายากสักหน่อยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมได้ธนบัตรมาหนึ่งใบนะครับ เป็นธนบัตรที่อาจจะ ไม่มีอยู่ในตำราในคู่มือแบบนี้นะครับ แต่ว่าเป็นธนบัตรที่เราพบเจอได้ในชีวิตจริงนะครับ ก็คือธนบัตรใบนี้นี่เองนะครับ พบเจอกันค่อนข้างจะบ่อยนะครับ อันนี้เป็นธนบัตรที่มี เอฟ ซี จากจังหวัดขอนแก่นส่งมาขายผมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็คือวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใครที่ติดตามทางเพจ หรือว่ารับชมทางช่อง YouTube ก็คงจะได้เห็น ไลฟ์สดที่ผมแกะพัสดุเช็คนะครับ ก็คือมีไลฟ์สดให้ดูนะครับ ดูกันสดๆเลยตอนที่มี เอฟ ซี ส่งมาขาย แล้วก็มีการแกะแกะซองเช็คธนบัตรให้ดูกันสดๆเลยนะครับ ก็คือธนบัตรใบนี้นะครับ บางท่านหรือว่าหลายๆท่านอาจจะได้รับชมคลิปไปแล้ว แต่ว่าเผื่อใครยังไม่ได้รับชมก็ไม่เป็นไรนะครับ มาดูคลิปนี้ก็ได้คลิปสั้นๆนะครับ ธนบัตรใบนี้พิเศษยังไงนะครับ นี่นะครับ บางคนบางท่านอาจจะเคยเจอ แต่ว่าไม่รู้ว่ามีราคานะครับ อาจจะใช้ไปแล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านได้ดูคลิปนี้แล้วจะได้ความรู้นะครับ ธนบัตรแบบนี้เป็นธนบัตรผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ เป็นธนบัตรเขาเรียกว่าธนบัตรพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนนะครับ อ่านี่เป็นธนบัตรที่ส่งมาขายนะครับแบบนี้ซื้อหลักพันนะครับ อ่านี่เป็นแบบที่รับซื้อนะครับเปรียบเทียบกับธนบัตรแบบปกตินะครับขนาดก็จะเท่ากันนะครับอันนี้เป็นธนบัตรรุ่นเดียวกันนะครับอันนี้แบบปกติยังไม่ได้รับซื้อนะครับรับซื้อแบบที่ผิดปกตินะครับลองเปรียบเทียบขนาดดูนะครับขนาดจะเท่ากันนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะแบบปกติหรือว่าผิดปกติขนาดจะเท่ากันนะครับ นี่นะครับแต่ว่าจุดสังเกตก็คือความคาดเคลื่อนนะครับดูจุดนี้ก่อนละกันนะครับดูง่ายๆนะครับ ไม่อยากจะพับนะครับ เห็นไหมครับ แบบปกตินะครับ ตัวหนังสือก็จะอยู่ประมาณนี้แบบที่ผิดพลาดเห็นไหมครับตัวหนังสือเลื่อน เกือบจะหลุดขอบเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ตัดเองนะครับเพราะว่าตรวจสอบแล้วธนบัตรเท่ากับใบปกตินะครับไม่ได้ตัดแต่งไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ด้านล่างเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ดูที่เลขยี่สิบก็ได้นะครับ เห็นไหมครับเคลื่อนมาค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้ธนบัตรปกตินะครับอันนี้ธนบัตรที่พิมพ์ผิดพลาดตัดผิดพลาดนะครับที่ส่งมาขายวันนี้นะครับ อ่านี้ดูดูให้ดูชัดๆเลยนะครับสามารถพบเจอได้ในธนบัตรทุกรุ่นนะครับไม่ใช่ว่าจะพบเจอแต่ธนบัตรยี่สิบบาทแบบนี้นะครับยี่สิบบาทรุ่นเก่ายี่สิบบาทรุ่นใหม่ห้าสิบบาทธนบัตรหนึ่งร้อยบาทหรือว่าธนบัตรห้าร้อยบาทธนบัตร หนึ่งพัน บาทก็มีโอกาสพบเจอธนบัตรในลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นธนบัตรที่ส่งมาขายนะครับพอเข้าใจนะครับว่าแบบที่รับซื้อไม่ใช่แบบปกติแบบนี้นะครับแต่ว่าเป็นแบบที่ผิดพลาดจากการผลิตแบบนี้นะครับอันเนี้ย จะเป็นแบบที่หายากแล้วก็นักสะสมต้องการนะครับมีราคาซื้อขายกันหลักพันเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับก็เป็นธนบัตรที่อาจจะไม่ได้มีนะครับไม่ได้มีอยู่ในคู่มืออยู่ในตำราเหล่านี้นะครับแต่ว่าเราสามารถเจอได้จริงๆในชีวิตประจำวันนะครับลองสังเกตดูนะครับใครมีแบบนี้ต้องการที่จะขายถ่ายรูปชัดๆนะครับย้ำนะครับว่าซื้อขายต้องดูรูปนะครับถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูนะครับไม่ใช่บอกว่ามีครับมีค่ะนะครับซื้อจริงหรือเปล่าแบบนั้นไม่เอานะครับเราเราแบบโตๆกันแล้วนะครับซื้อขายแบบผู้ใหญ่นะครับต้องดูสินค้าไม่ใช่บอกว่ามีแล้วก็ เงียบไปเลยไม่ใช่นะครับต้องดูสินค้านะครับถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับแล้วก็มีตัวอย่างของจริงที่ส่งมาขายให้ดูด้วยนะครับการซื้อขายเหรียญและธนบัตรไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับใครที่มาเสนอขอซื้อเหรียญแล้วให้เราทำใบรับประกันเสียเงินในการที่จะขายเหรียญมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับ